ทุกคนมาส่อง portrait ล่าสุดนะคะของ Queen กชเบล Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ถ่ายที่โรงแรมที่สาวๆ Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า กว่า แปดสิบ ประเทศจะไปเก็บตัวกันที่นั่น และเดินชุดว่ายน้ำกันที่นั่น ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม นั่นก็คือโรงแรม ใช่ฮะอินเตอร์คอนหัวหิน ภาพแรกนี้เลยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโถงนะคะของโรงแรม เราเคยมีโอกาสไปหนึ่งครั้งบอกเลยว่าโรงแรมเนี้ยสวยจริงคุณนาต้องลอง อ่านี่ตรงหน้าประตู คิดว่าตรงเนี้ยแล้วมองออกไปน่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือเปล่าอันนี้เดานะคะ และควีนของเราก็สะบัดภาพไปหนึ่งครั้ง นี่กับมุมนี้ทุกคนสวยเนาะอื้อหือและภาพที่เราชอบที่สุดก็คือภาพนี้อื้อหือองค์ประกอบมันได้อะหน้าควีนก็ได้ มงก็สวย skin ภาพ skin ผิวก็สวยมากทุกคน สวยทั้งควีนนะ สวยทั้งคนถ่ายคือภาพดีมากชื่นชมนะคะ อ่า และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับควีนกชเบลตัวแทนประเทศไทยทุกคน และก็อย่าลืมติดตามชม Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า จัดที่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ใครยังไม่มีบัตรสามารถซื้อบัตรในแต่ละรอบได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอบชุดประจำชาติ Preliminary แล้วก็ Final อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย